สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธ รุ่นเจริญพรบน
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย
92 บล็อกแรก
ที่ได้ยินได้ฟัง
ออกณวันที่ 5 ธันวาคมปี 2557 ออกณวัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายหา
รุ่นนี้คณะสงฆ์และศิษย์วัดแจ้งนอกสร้างถวาย
ขอให้อยู่แก่ตายเอง
20 ปี
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
สืบสานตำนานต้นฉบับของรุ่นแรก
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป
แล้วก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
มีอายุมั่นขวัญยืนไปเป็นลูกหลานเอ้ยดีเลยไป
พุทธคุณ ของหลวงพ่อคูณรุ่นนี้นะครับก็เป็น
ยะ ถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาค
ด้านเมตตามหานิยมนะครับ และหลวงพ่อคูณท่านก็ได้เป็นเกจิระดับต้นๆ
รัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุป
ของเมืองไทยเลยนะครับ วัตถุมงคลของท่าน ก็น่านำ
กปต
มาบูชาเลยทีเดียวนะครับ
ิ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิช
เดี๋ยวก็จะพาไปชม เนื้อที่เหลืออยู่นะครับส่วนเนื้อบนๆเนื้อเงิน
ตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา
ต่างๆก็ มีลูกค้าบูชาไปหมดแล้วนะครับก็
จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
เหลือให้ชมเพียงเท่านี้ ก็จะพามาให้ชมกันทั้งหมด 4 เนื้อนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย
เนื้ออาปาก้าไม่ตัดปีกหลังเรียบอยู่ในชุดกรรมการนะครับ ตอกโค้ด 9 รอบ
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี
ด้านหน้าก็จะตอก 3 โค้ด และ ตอกหมายเลข run number
ลิสนิจังบุตธา
แล้วก็ ตอกโค้ดที่ห่วงนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับพิมพ์ไม่ตัดปีกครับ
ปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
และด้านหลังนะครับก็เป็นหลังเรียบนะครับ
พ ลัง
เหมาะแก่การเอาไปให้หลวงพ่อทองศิษย์เอกหลวงพ่อคูณจานด้านหลังจะสวยงามมากๆเลยนะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
2 นะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาเขียวนะครับจีวรส้มเป็นเหรียญคุ้ยพื้นลงยาเขียวนะครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง
เขียวก็เขียวเหนียวซับ
ขอให้ปราศจากการตายห่า
เดี๋ยวนี้ก็จะตอก 4โค้ดนะครับและก็ตอกเลข
ขอให้อยู่แก่ตายเอง
run number นะครับ
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
สวยงามทีเดียว
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป
ซีลเก็บผิวไว้นะครับ
มีอายุมั่นขวัญยืนไปเป็นลูกหลานเอ้ยดีเลยไปยะ
เรามาชมด้านหลังนะครับ
ถาวาริวะหาปูราป
ด้านหลังก็เป็น หลังยัน
ริปูเรนติสาค
เมตตามหานิยมนะครับ
รัง
ยันยอดนิยมเลยนะครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
ยันเดียวกับ รุ่นแรกครับ
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ
3 นะครับเป็น เนื้อทองแดงผิวไฟครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ 2 หน้านะครับ
สัพเพปูเรนตุสังกปา
เป็นพิมพ์เจริญพรบนล่างบล็อกแรกนะครับ เป็นเหรียญนำเลิก
จันโทปนรโสยถามณิโช
ด้านหน้าก็จะเป็นเจริญพรบนนะครับ
ติระโสยถา
ตอก 3 โค้ดและรันหมายเลข run number นะครับ
สัพพีติ โยวิวัชชันตุสัพพโรโค
ตอกโค้ดที่ห่วงด้วยนะครับ
วินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา
และก็อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์เจริญพรล่างนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะตอก 3โค้ดก็รวมมีโค้ดนำฤกษ์ด้วยนะครับ
ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอา
และตอกโค้ดที่ห่วงสวยงามมากๆเลยนะครับ
ยุวันโน
พิมพ์เจริญพรล่างบล็อกแรกนะครับ
สุ ขังพลัง ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
เนื้อที่4นะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงลมมันปูนะครับนี่ก็เป็น
ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายห่า
พิมพ์2 หน้าเจริญพรบนล่าง
ขอให้อยู่แก่ตายเอง
เป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับ
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
ก็ด้านเจริญพรบนนะครับก็จะตอก2 โค้ดตอกเลข
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป
run number ครับตอกโค้ดที่ห่วงนะครับสวยงามมากๆเลยครับ
มีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ยดีเลยไป ยะ ถาวาริวะหาปูราปริปูเรนติสาค
เป็นพิมพ์ 2 หน้านะครับ
รัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ
เป็น เหรียญนำฤกษ์ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งครับก็จะเป็น หน้าเจริญพรล่างนะครับ
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ
ตอก 3 โค้ดนะครับ รวมมีโค้ดนำฤกษ์แล้วก็มีโค้ดที่ห่วงนะครับ
สัพเพปูเรนตุสังกปา
สวยงามทีเดียวเลยนะครับ
จันโทปนารโสยถามณิโช
ด้านนี้ก็จะเป็น บล็อกเดียวกันกับบล็อกแรกปี 36 เลยนะครับเจริญพรล่าง
ติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
และนี่ก็มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับยังไม่ผ่านการใช้งาน
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา
ก็ ซีลเก็บผิวไว้ เพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักมาได้นะครับท้ายคลิปมีเบอร์ LINE ID ก็
ปจาย
มีเบอร์โทรศัพท์
โนจัตตารโอธัมมาวัฏ
ไว้ให้ด้วยนะครับ และก็ขอเรียนแจ้งนะครับว่าทางช่องไม่ได้ทำบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ
ันติอา ยุวันโนสุขัง
ต้องโอนอย่างเดียวนะครับ
พ ลัง
สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ